เติมคำตอบ มีภาพมาให้ถามว่ายางลบยาวกี่เซนติเมตร ดูภาพยางลบค่ะ จากเส้นประ ขึ้นไป เริ่มต้นจาก 0 นะคะ แล้วดูมาถึงทางด้านขวาสุด ของยางลบ ตามรอยเส้นประ ไปถึงเลข 3 จาก 0 แล้ว 1 2 3 เริ่มต้นจาก 0 มาถึง 3 ก็จะตอบว่า ยางลบยาว 3 เซนติเมตร